สวัสดีค่ะพี่น้องคะพบกับจัยซังพารวยเช่นเคยนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ทุกทุกท่านนะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องคะขอบคุณหลายๆค่ะวันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางหุ้นจีนนะคะเช้าบ่ายวันที่หกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะก่อนคำนวณนะคะพี่น้องคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลังและจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะค่ะพี่น้องคะมาดูวันที่หกนะคะพี่น้องคะเมื่อวานนี้ใจก็ไม่ได้คำนวณให้นะคะเด่นรอบเช้าอยู่ที่แปดและเจ็ดนะคะเมื่อวานนี้ตอนเช้าไปทำบุญนะคะช่วงบ่ายก็ไม่สบายพอดีนะคะปวดหัวเข่าก็เลยไม่ได้ลงให้นะคะพี่น้องก็คิดถึง เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะมาดูคู่ตัวเด่นนะคะพี่น้องค่ะความน่าจะเป็นเนาะพี่น้องเนาะความน่าจะเป็นก่อนนะคะแปดสาม แปดสอง แปดหก แปดเจ็ด แปดสี่ แปดหนึ่ง เจ็ดนะคะพี่น้องค่ะ เจ็ดสาม เจ็ดสอง เจ็ดหก เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดสี่นะคะประมาณนี้นะคะพี่น้องค่ะมาต่อบ่ายนะคะเด่นรอบบ่ายอยู่ที่สามและสองค่ะจับคู่ความน่าจะเป็นนะคะสามแปด สามเจ็ด สามสอง สามห้า สามหก สามหนึ่ง สามสามนะคะพี่น้องคะสองนะคะสองแปด สองเจ็ด สองหก สองห้า สองเก้านะคะประมาณนี้นะคะพี่น้องคะชอบหรือเปล่านะคะชอบตามไม่ชอบเลื่อนผ่านได้เลยนะคะเรามาดูคู่ตัวเด่นเช่นเคยค่ะแปดเจ็ดสามสองนะคะวันนี้เข้ากับเด่นประจำวันด้วยเนาะพี่น้องเนาะแปดสาม แปดสอง แปดเจ็ด เจ็ดก็เจ็ดสามแล้วก็เจ็ดสองนะคะสามด้านล่าง สามแปด สามเจ็ด สามสอง สองก็สองแปดแล้วก็สองเจ็ดนะคะ สำหรับเลขเด่นประจำวันเหมือนกันทุกหุ้นทุกหวยใช้ได้หมดเลยก็คือเลขสามและเลขแปด ส่วนเบิ้ลประจำวันก็คือเบิ้ลสาม สามนะคะน้องค่ะเลขเด่นประจำวันคือสามและแปดเนาะค่ะเนาะ นี่นะคะเบิ้ลสาม สามแล้วแต่ชอบนะคะพี่น้องคะสถิติก็มีเข้ามีหลุดกันทุกวันเช่นเคยนะคะ สำหรับคลิปนี้ใจก็จะไว้แค่นี้ค่ะ ขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะโชคโชคมันหมานค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ